ถูกเชิญมายังปาร์ตี้ที่จะมีหมอผ่าตัดชื่อดังมารวมตัวกัน และหนึ่งในนั้นก็คือดร.แกรนท์ที่เป็นอาจารย์ของเธอนั่นเอง เขาได้มาพร้อมกับดร.วอลหมอผ่าตัดที่มีชื่อเสียงไม่แพ้กัน พร้อมกับแนะนำให้รู้จักกันเอาไว้ เผื่อว่าจะได้ร่วมงานกันในอนาคต แต่ทันใดนั้นอยู่ดีๆแมรี่ก็เริ่มมีอาการปวดหัวอย่างหนัก เนื่องจากเธอถูกวางยาดร.แกรนท์เลยแกล้งทำเป็นช่วยพยุงเข้าไปนอนพักในห้อง ก่อนที่เขาจะจัดการขืนใจเธอ พร้อมกับถ่ายคลิปแบล็กเมย์เพื่อไม่ให้กล้าบอกเรื่องนี้กับใคร ในตอนเช้าแมรี่ก็กลับมาที่ห้องด้วยความรู้สึกเสียใจ เพราะเธอไม่คิดว่าดร.แกรนท์จะกล้าทำแบบนี้กับเธอ ด้วยความแค้นแมรี่จึงใช้เงินที่มีอยู่ไปจ้างให้บิลลี่จับตัวไอ้สารเลวมาลงโทษดร.แกรนท์จึงอยู่ในสภาพถูกมัดเอาไว้กับเตียง และต่อไปนี้เธอจะใช้ร่างกายของเขาเป็นอาจารย์ใหญ่ เพื่อฝึกฝนฝีมือในการผ่าตัดแทนตำราในหนังสือนั่นเอง วันต่อมาแมรี่ก็ลาออกจากโรงเรียน และมาทำ Body Modify Clinic อย่างเต็มตัว ทั้งงานเล็กๆ ยังผ่าลิ้นสองแฉกให้กับสาว emo หรือจะงานใหญ่ อย่างเช่นสลับอวัยวะ ให้คู่รักที่เป็นสองฝาแฝดเพื่อสนองตัณหาของพวกเธอ แมรี่ก็สามารถทำได้อย่างง่ายดายซึ่งในระหว่างนั้นความสัมพันธ์ของเธอและบิลลี่ก็ได้พัฒนาไปพร้อมๆกัน ส่วนดร.แกรนท์เขายังมีชีวิตรอด แต่ปราศจากซึ่งแขนและขาเพราะได้ถูกแมรี่ตัดทิ้งไปหมดแล้ว รวมทั้งดร.วอลที่รู้เห็นเป็นใจและร่วมมือกันวางแผน บิลลี่ก็ช่วยจัดการให้เพื่อแก้แค้นให้กับแฟนสาวนั่นเอง และลูกค้าแปลกๆก็ยังคงแวะเวียนมาอย่างต่อเนื่อง พวกเขาอยากให้เธอตัดมือออกจะได้เหมือนกับซามูไรโบราณ หรือจะฝังเขาปีศาจเอาไว้บนหน้าผาก แมรี่ก็ทำให้ได้โดยที่ไม่ติดขัดอะไร จนกระทั่งวันหนึ่ง นักสืบโดเลอร์ได้มาขอสอบปากคำเรื่องการหายตัวไปของดร.แกรนท์ซึ่งแมรี่ก็ได้ปฏิเสธอย่างหน้าตาเฉย และบอกว่าเธอไม่รู้เห็นอะไรทั้งนั้น โดเลอร์เลยบอกว่าดร.วอลก็หายตัวไปในเวลาที่ไล่เลี่ยกัน และดูเหมือนว่าเขาจะสงสัยเธอเป็นอย่างมาก แค่เพียงหาหลักฐานมามัดตัวไม่ได้เท่านั้น แมรี่จึงรีบไปหาบิลลี่ที่บาร์และชวนให้เขาหนีไปด้วยกัน เพราะตำรวจคงจะสาวถึงตัวในอีกไม่ช้า แถมอาจจะโดนคดีที่เปิดคลินิกเถื่อนร่วมด้วย บิลลี่จึงได้ตอบตกลง และบอกให้ไปเก็บกระเป๋า แล้วมาเจอกันในตอนเช้าของวันพรุ่งนี้ ซึ่งในระหว่างที่แมรี่กลับไปที่บ้าน เบียทริสก็ได้โทรมาด้วยน้ำเสียงที่อิดโรย เธอกล่าวขอโทษ และบอกว่าพยายามเต็มที่แล้วจริงๆ ก่อนที่แมรี่จะถูกทำร้ายจากทางด้านหลัง จนเธอได้รับบาดเจ็บสาหัส และด้วยความที่อยากจะมีชีวิตรอด เธอจึงพยายามเย็บบาดแผลด้วยตัวเอง แต่สุดท้ายแมรี่ก็ทนพิษบาดแผลต่อไปไม่ไหว และเสียชีวิตลงในที่สุด และนั่นก็เป็นฝีมือของสามีรูบี้สาวหน้าตุ๊กตาในตอนต้นเรื่อง เขาเป็นมหาเศรษฐีที่ตามใจภรรยาทุกอย่าง ไม่ว่าเธอจะใช้เงินศัลยกรรมไปสักเท่าไหร่ เขาก็ไม่เคยว่า แต่การที่เธอต้องการปิดช่องคลอดของตัวเอง มันทำให้ทั้งคู่ไม่สามารถมีลูกด้วยกันได้ ด้วยความแค้นเขาจึงมาเค้นความจริงจากเบียทริสและสาวมาจนเจอตัวแมรี่นั่นเอง ในที่เกิดเหตุตำรวจได้พบกับหลักฐานการเปิดคลินิกเถื่อน รวมทั้งคลิปลับที่ดรแกรนท์ได้ถ่ายเอาไว้ และหนังก็จบลงแค่เพียงเท่านี้